กับข้าววันนี้ค่ะ
มาตั้งข้าวหม้ออยู่นี่
นี่
สำรับหนึ่ง
แกงจืด มะเขือยาวเผา ผักสด ชะอมทอด น้ำพริกกะปิ ปลาทูน้อย
ปลาทูน้อยโพด
นี่
อ้าว
นี่ วันนี้น้ำพริกกะปิ พริกแห้ง
อืม มา มา
เอาน้ำต้มละลายใส่ได้ เอาน้ำต้มใส่ ถ้ามันแห้งเกินไป โอ้โห ป้ากินดอกกระเจียว
ขมไหม มันหอม ดอกกระเจียวอะ
ดอกกระเจียวมันมีกลิ่นพิเศษ
กลิ่นเหมือนข่านะมั้ง หอม
ไม่เหมือนนะ
มันหอมเท่า
มันกลิ่นเฉพาะตัวมันนะ ปลาทูน้อยทอดเป็นกองเลยนะคะ นี่ ทอดกรอบ หัวมันก็กินได้เลย โอ้ นี่เบ้ยา
แซ่บหลายพี่น้อง ลูกหล้าเอ้ย ลูกหล้ามานี่มาลูกมา
ต้มมะระใส่เล้ง ทำเป็นน้ำซุปค่ะ นี่ คุณนาย คุณนายจะทำงานไปกินไปไม่ได้นะ <laughs> ฝรั่งค่ะ ป้าฝรั่ง
ลูกหล้าครับ
ยังไม่เสร็จงานเลยแวะมากินต่อนก่อน นี่คือมะเขือยาว มะเขือยาวเผา มะเขือยาวปิ้ง ยังเหลือลูกสนไว้อยู่หนึ่งลูก มันเป็นพริกขี้หนูสวน
ซื้อมาเหรอ
ใช่ โอ้ย ของเรามัน เอาไว้ให้มันแก่ก่อน สงสารมัน ถามป้าก็ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าน้ำพริกกะปินี่ ป้าจะกินแบบเค็มๆต้องให้ฝรั่งมา ต้องให้ฝรั่งมาชิม ว่ามันเค็มพอไหมว่ามันเปรี้ยวพอไหม ป้าเป็นคนขี้เกรงใจอย่างบอกแหละ
นะครับ อืม
ตลอดเลยเบเบ้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินแต่ว่าแหวนหวาน
มากินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
แจบ
กินข้าวก็ นี่หลานนะมันอยู่ ต่างประเทศมันกินมาเลยนะ อยากกินก็กินเจียวก็ ปี
คนอยู่ต่างประเทศ
เมื่อไหร่จะเสร็จคะ
เบิ่งอยู่เอ้อะ มากินข้าวน้ำกันเน่มากินงานน้ำกันนี่ไหม
นายตายตาย
อืม
ถาม ป้าฝรั่งนะคะว่าเสร็จหรือยัง
งายผู้เต้า
<laughs>
นายตายเต้า
อืม
แจ้งสั้นแล้ว
งายผู้เต้าเท่ากับที่แล้ว
9:30มันเอ็ดหลายอย่างโพดไหม
น้องสาวน้องสาวอาย น้องสาว
น้ำพริกถ้วยเดียวเนี่ยค่ะตั้งแต่2 โมงเช้า
ไม่รู้
2 โมงเช้ายัน10 โมง
ใจเอ็ดนานน่ะไอ้ลิง
นี่ดอก
ไอ้ลิงทำงานไปตอนเพล ไอ้ลิงทำงานไปตอนเพล อายพวกแองรู้โถแม่คุณ
ขาหน่อยมันลายช่วยอีกมันไม่กันมันหอย
นี่มันคือดอกกระเจียวสด
โอ้แม่คุณ
ซุปเขาขี้เกรงใจระวังนะ ลูกโดดไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
อืม
เผ็ดมากนะ แก่ มันแก่จัด ของเรามันอ่อน
แก่ไงก็ไม่เท่าคนกิน คนกินแก่กว่า
เสียดายไม่มีผัก บ่ มีผักอึ๋งกา
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวกะปิเนี่ยแจ๊บแจ๊บ อึ๋งกา ดิ่งซะ
ไปเด้อพี่น้อง แซ่บ
ไม่ใช่เอามาสุ่มสี่สุ่มห้านะคะเนี่ยปลาทูน้อยเนี่ย ต้องเลือกร้านซื้อด้วย บางร้านเนี่ยเค็มมากส่วนใหญ่แล้วจะเค็มแต่เจ้านี้ไม่เค็ม
เนื้อมันเจ็บดิบางร้านเนื้อมันขายไปไหนมันคือปลาทูเน่า
เวลาถอดออกมาแล้วมันจะเละๆผุยๆ
อืม
ถ้าไม่กินเหรอก้านมันอะ ก้านขาวๆมันอะ มันแข็งเหรอ เหนียวเหรอ
ของเหนียว ไม่เหมือนขามันกรอบ กรอบ
อันนี้มันน่าจะ เก่าแล้วแหละ หรือว่าไม่ใช่หน้ามันก็ไม่รู้ นี่นะคะ นี่ มะเขือยาว
อืม
แซ่บแห้งพี่น้อง อร่อยมาก ชะอมเขาให้มาแต่ว่า
อร่อย
มันไม่ค่อยดีก็เลยไปเก็บของต้นเราไปรีเอามาหมดแล้ว มาทอดได้หน่อยนะ
หยิบทุกวันเลยนะเนี่ยต้นเราอ่ะ
ใช่ ก็มันแตกออกมาตั้งเยอะนะเมื่อเช้านี้เก็บได้กำหนึ่ง กำมือน้อยหนึ่ง ทอดได้เท่านั้น ที่เขาให้มามันพอเอาไปล้างแล้วมันไม่คืนไง มันอมน้ำไปเลย
มันใส่ลูกลายเลย เก็บกิน
ใส่แตงกวาให้เบเบ้นะคะ กินตัวเดียวเหรอปลาทูอ่ะ ทำไมไม่กินให้มันเยอะ อุตส่าห์ทอดมาตั้งกองหนึ่ง
อืม อืม
เบเบ้อย่ากัดยาย โอ้ยอย่ากัดยาย
ลูกลา
ตอนนี้ป้าก็จะ แกะกระดูกนะคะ
เมื่อกี้ขี้มูกยืดเลยนะ ดูให้ดีๆ นะ
<laughs> มันแซ่บกะจั่งซั้นแล้วพี่น้อง น้ำพริกกะปินี่น่าจะเค็มแล้วล่ะ ดูจากอาการกินแล้วนะคะ
เค็ม
นั่น เห็นไหมคะ อิ่มแล้วก็ค่อยบอก
เค็ม ผสม บ่ค่อยผสมหรอก เค็ม หายมะนาวนี่ก็เค็ม เจ็บดิ
เจ็บ
เอาละค่ะ ป้าอิ่มแล้วนะคะ ต่อไปก็จะแคะกระดูก
แคะกระดูกก็จะดูเหรอ
แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นั่นเห็นไหมคะ
บาย